ายนะครับ ด้วยนางสาวฤทัยวรรณหรือเจ๊นกนะครับ ปฏิเสธนะครับกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนะครับ โดยการกระทำโดยการแสดงความ อันเป็นเท็จต่อประชาชน หรือด้วยการปกปิดความจริง ซึ่งบอก ความให้แก่ประชาชนนะครับ การปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่ง หรือหน้าที่ หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการ ที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่ง หรือหน้าที่ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่ง หรือหน้าที่นั้น หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่เพื่อแสวงหา ประโยชน์ ที่ควร ได้ โดย ชอบสำหรับตนผู้อื่น จึงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จับกุมนางสาวหฤทัยปฏิเสธนะครับ ไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับ